โอ้ยโอ้ยหลุม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับทางช่อง Chudjane Racing นะฮะเปิดคลิปมานะครับเราก็เจอตำรวจซิ่งเลยนะครับทุกคนเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นข้างหน้าผมป่ะ แหม เห็นป่ะ แน่ขึ้นสะพานด้วยคุณตำรวจ แหม แล้วก็มาห้ามพวกเราปะโถ โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะไป หาพี่เดย์นะฮะก็เป็นคนที่ผมเพิ่งรีวิวรถเขาไปไม่นานมานี้นะครับก็ลองไปดูคลิปเก่าได้นะฮะเป็น XMAX ที่ บอกได้เลยว่าแต่งที่แบบว่า ยังไงอะ จะบอกว่าไม่เหมือนใครก็ไม่เหมือนนะก็ได้นะแล้วก็ คือพี่เขามีไอเดียความแต่งรถเป็นแบบเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับก็ถ้าใครอยากดูก็ลองไปชมคลิปเก่าได้นะฮะ ก็วันนี้ตอนนี้ผมก็อยู่ทางเส้นพระราม 3นะครับ ก็เกิดอาการหิวอีกแล้วนะครับวันนี้แต่ว่า ผมก็นัดกับพี่เดย์เขาไว้นะฮะว่าเราจะไปกินบุฟเฟ่กันนะครับ บุฟเฟ่ที่จะไปกินกันในวันนี้นะฮะก็อยู่แถวพระราม 4นั่นเองนะฮะเป็นบุฟเฟ่ชาบูฮะตีน้อยนะครับ คือที่เนี่ย มันให้เยอะไม่ใช่ให้เยอะดิคือแบบเขาเปิดดึกเว้ยทุกคน ปิดตี 5คือแบบ ใครที่แบบสายดึกนะโหแนะนำเลยนะฮะร้านนี้ แล้วก็ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับเพราะว่า มีไวรัส โคโรนาโควิดอะไรนั่นน่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะครับระมัดระวังด้วยนะฮะ ออกจากบ้านทุกครั้งนะครับอย่าลืมหาแมสติดปากนะฮะถ้าใครหาไม่ได้นะฮะก็ติดต่อมาเลยครับ Facebook ชัดเจนเรซซิ่งนะฮะหรือไม่ก็ เพจ แมสผ้าปีกส่งนะครับก็คือเป็น เพจของผมนั่นเองนะฮะก็จะมีแมสให้เพื่อนๆน้องๆเลือกกันหลายลายเลยนะฮะราคาอยู่ที่แค่ 40 แล้วก็ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ขายของหน่อยครับขายของหน่อยขอขายของหน่อยนะฮะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ พูดจนคอแห้งหิวน้ำแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อยากจะบอกว่า อีกไม่นานนี้นะครับพี่ก็จะ ทำรถคันนี้ให้เป็นแบบกลับสภาพเดิมก็คือ เครื่องเดิมท่อเดิมนะฮะแล้วก็ท่อใบนี้ พี่ก็จะขายด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีคนติดต่อเรื่องท่อนะครับแต่ว่าเรื่องเครื่องเนี่ยมีคนอยากได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป ถอดเครื่องให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้วก็ใส่กับเครื่องเดิมให้ทุกคนได้ดูกันอีกเหมือนกันนะฮะ น้องๆเพื่อนๆนะฮะอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงอยาก ทำกับเดิมนะฮะผมว่ามีคำถามแน่นอนนะฮะถ้าใครอยากรู้นะฮะก็คอมเมนต์มาครับผมไว้เดี๋ยวพี่จะ ตอบคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอ้โห PCX เราต้องรอไฟเขียวนะทุกคน ช่วงนี้แถวคลองเตยนะครับเขาทำถนนนะครับ โอ้ช่วงนี้นะครับกิจการหลายกิจการนะครับบอกได้เลยว่าแย่ไปตามๆกันทุกคนเลยนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนนะอดทนนะฮะแล้วก็ประหยัดนะครับช่วงนี้แล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะฮะ ก็พยายามนะครับพยายามอย่าออกจากบ้านไปที่คนเยอะๆนะครับ เอาง่ายๆคือ เราต้องเซฟตัวเองครับ ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้นะฮะที่จะต้องออกไปนะฮะก็ อย่าลืมหาอะไรป้องกันนะครับแมสปิดปากนะฮะ แล้วก็ แอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ก็พกไว้ก็ดีนะครับกระดาษทิชชู่เปียกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ช่วงนี้มันแบบ ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นใครหรือใครมาจากไหนบ้างนะครับ เราต้องป้องกันที่ตัวเรานะฮะเซฟที่ตัวเราดีที่สุดนะครับ อยากจะบอกว่าเนี่ยร้านที่ผมไปกินเนี่ย คือผมเข้าไปเว้ยทุกคนแล้วแบบ โดนยิงกระบาลอ่ะโดนยิงวัดไข้อ่ะ แล้วก็ เขาจะไม่ให้ลูกค้านั่งชิดกันนะครับก็คือสมมุติเรามากลุ่มหนึ่งใช่ไหม แล้วอีกกลุ่มหนึ่งเงี้ย เขาจะไม่ให้นั่งหลังชนกันเลยก็คือต้องเว้นอ่ะ ก็ประมาณห่างประมาณเมตรหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ถือว่า ร้านเขาแบบ เซฟให้ลูกค้าเหมือนกันนะฮะ ก็ดีนะครับดีมาก เฮ้ยโอ้ตกใจหมดเลย ก่อนหน้านี้นะครับพี่ก็ได้โทรนัดพี่เดย์ไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกับพี่เขาที่ร้านเลยนะครับทุกคน
เชี่ยแบตหมด
โอ้โห น้ำเต็มเลยทุกคน รถเพิ่งจะล้างมา ขอคานไปหน่อยนะ ขอคานไปก่อน ไม่ไหวอะเพิ่งล้างมาแบบ เป็นป่ะทุกคนเป็นป่ะเวลาเราล้างรถใช่ป่ะเราก็แบบ อยากให้รถเราแม่งเงาแบบใหม่ไปนานๆนะฮะ คือแบบถ้าล้างปุ๊บแล้วเรามาลุยน้ำโอ้โหบอกเลยว่าเฟลมากอะ แหมเสียงท่อที่เร้าใจเหลือเกิน ง่วงก็ง่วงหิวก็หิว ตอนนี้นะฮะเราก็ใกล้ถึงถนนพระราม 4แล้วนะครับ
เฮ้ย เอ้า เหี้ยดีเลยพังมั้ง
อยู่ดีไฟเลี้ยวไม่ติดนะฮะ อีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะฮะร้าน ชาบูที่ผมไปกินก็อยู่ถนนพระราม 4นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าพี่เดย์นี่หว่า เอ้า คือแบบมาจากคนละที่กันนะแล้วก็ถึงพร้อมๆกันเลยนะฮะ <laughs> คือต่างคนต่างไม่รู้ว่าที่จอดอยู่ไหน
ใช่
เนี่ย ทุกคน อยากได้ท่อเงียบๆแบบคันพี่เดย์อ่ะ อยากขับแบบ feel เนี้ย เบื่อแล้วนะฮะรถท่อดัง คือขับไปแล้วแบบบางทีล้อหน้าแม่งชอบลอยอ่ะทุกคน เบื่อแล้วอะครับพี่เบื่อ โอเคฮะตอนนี้ผมก็ถึง ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรสักอย่างนี่แหละแต่อยู่ถนนพระราม 4นะก็เป็นเหมือนศูนย์การค้าใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาที่จอดรถละ โอ้พี่ยามเขาใจดีมากเลยนะครับบอกว่าจอดรถตรงนี้ได้นะฮะ ก็ใกล้หูใกล้ตาเรานะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะฮะอย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย